มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จุลพันธ์มาตอบเองแล้วนะคะล่าสุด จะให้เงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง กลุ่มคนทั่วไปตอนไหน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผย ข่าวการปรับวงเงิน โครงการดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สองเหลือ ห้าพัน บาทว่า ขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีข้อสรุป โดยจะต้องมีการประชุมคณะกรรมการการกระตุ้นเศรษฐกิจ และจัดทำข้อสรุปเพื่อนำเสนออีกครั้ง โดยยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะทันแจกในช่วงก่อนสงกรานต์ปี หกแปด หรือไม่ ส่วนจะเก็บไว้เป็นไพ่เด็ดมาแจกช่วงโลซีซั่นหรือไม่นั้น ก็ใกล้เคียงแบบนั้นแต่ว่าขอดูอีกที ส่วนจะมีข้อกังวลว่ายิ่งแจกเงินเฟสสองล่าช้าจะยิ่งกระทบต่อเป้าหมายการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น นายจุลพันธ์กล่าวว่าต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะสม เมื่อแบ่งเฟสแล้วต้องคำนวณจุดที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่าทิ้งห่างไปก็ไม่ดี และต้องไม่ใช่ช่วงที่ใส่เงินลงไปแล้วเกิดแรงบวกที่ไม่ชัดเจน สำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในก้อนเดียวนั้น แต่หากต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบนั้น นายจุลพันธ์เปิดเผยว่า Impact ทางเศรษฐกิจที่จะลดลงไปตามสัดส่วนในแต่ละรอบนั้น และเม็ดเงินเติมลงไปไม่ได้หายไปไหน เงินจะยังคงหมุนเวียนอยู่ในระบบของเศรษฐกิจ และโมเมนตัมจะส่งผลให้ช่วงไฮซีซั่น หลังจากนั้นต้องคำนวณจังหวะที่เหมาะสมที่จะเติมเม็ดเงินถัดไป เพื่อเป็นแรงส่งเสริมให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ พร้อมทั้งยืนยันว่าตั้งแต่มีการโอนเงินให้กลุ่มเปราะบาง หนึ่งหมื่น บาท ส่งผลให้เกิดความคึกคักระบบเศรษฐกิจมาก ตลาดมีความคึกคักและเชื่อว่าคงไม่หยุดอยู่แค่นี้ ซึ่งกลไกการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นจะขึ้นกับเม็ดเงินที่ใส่ลงไปและความเชื่อมั่นของเศรษฐกิจ สรุปแล้วยังไม่มีคำตอบนะคะ โดยไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะทันแจกในช่วงก่อนสงกรานต์ปี หกแปด หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ